สวัสดีค่ะ มาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำแกงคั่วสับปะรดใส่หอยแมลงภู่กันสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี สับปะรด วันนี้เราใช้สับปะรดหนึ่งลูก ตอนที่เราซื้อมาเนี่ยเราก็ปอกเปลือกปอกจนถึงตานะคะ แล้วก็สับใช้วิธีการสับเหมือนเราสับมะละกอนะคะ ตามด้วยหอยแมลงภู่วันนี้เราใช้เป็นหอยแมลงภู่ตากแห้งนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีใช้เป็นหอยแมลงภู่สดก็ได้นะคะ พริกแกงเผ็ดแบบละเอียด น้ำปลา เกลือป่น น้ำตาลมะพร้าว วันนี้เราใช้กะทิสำเร็จรูปนะคะ หนึ่งกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง ใบมะกรูด ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเคี่ยวกะทิกันก่อนนะคะ เดี๋ยวแบ่งกะทิบางส่วนให้เคี่ยวก่อน วันนี้เราใช้เป็นกะทิคั้นสำเร็จรูปตาชาวเกาะค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปนิดนึงค่ะ เกลือป่นจะช่วยทำให้กะทิของเราเนี่ยแตกมันเร็วขึ้นค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงเดี๋ยวกะทิจะไหม้ซะก่อน เราจะใส่พริกแกงลงไปค่ะ วันนี้เราใช้พริกแกงหนึ่งขีดนะคะ เพราะว่าแกงคั่วสับปะรดเนี่ยเราจะไม่แกงรสชาติเผ็ดค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็เคี่ยวนะคะ น้ำพริกแกงกับกะทิไปสักพักหนึ่งก่อนให้เขาแตกมัน เดี๋ยวเราละลายน้ำพริกแกงก่อนเลยค่ะ คนให้เขาละลาย ผัดกะทิกับน้ำพริกแกงให้เขาหอมอะค่ะ กะทิเรานะคะ เริ่มแตกมันแล้ว เราจะใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปเลยค่ะ เติมน้ำสะอาดลงไปครึ่งถ้วยค่ะ ทีนี้เราก็รอให้กะทิเดือดก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยปรุงรสชาติแล้วก็ใส่สับปะรดใส่หอยกัน กะทิเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราชิมรสชาติกันก่อนเลย เรามาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ เกลือป่น เราใส่เกลือป่นลงไปครึ่งช้อน น้ำปลา หนึ่งช้อน น้ำตาลมะพร้าว แกงคั่วสับปะรดนะคะ เขาจะมีรสชาติเปรี้ยวหวานนำนะคะ ทีนี้เราใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปประมาณสองช้อน สับปะรดเมื่อกี้เราชิมแล้วนะคะ จะมีรสชาติเปรี้ยวนำหวานตามนะคะ เดี๋ยวเราใส่สับปะรดลงไปเลยค่ะ เราใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ รสชาติก็จะมีความเปรี้ยวนำหวานตามนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่หอยแมลงภู่ลงไปเลยค่ะ วันนี้หอยแมลงภู่เราตากแห้งเนี่ย ก่อนที่เราจะนำมาปรุงอาหารเนี่ยเรานำไปล้างน้ำก่อนนะคะ หนึ่งน้ำแล้วก็ไปแช่น้ำ เดี๋ยวใส่ลงไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็รอให้หอยสุกค่ะ ตอนนี้นะคะ หอยแมลงภู่ของเราก็สุกแล้วนะคะ รสชาติก็ใช้ได้ตามที่เราต้องการแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไปค่ะ แต่งหน้านิดนึงค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงคั่วสับปะรดใส่หอยแมลงภู่ตากแห้งค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงคั่วสับปะรดใส่หอยแมลงภู่ตากแห้งก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ